สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังอยู่ในซีรีส์พระพรนานาประการที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ตอนที่ 2 ถ้าคุณเพิ่งจะเข้ามาฟังครั้งแรก คุณสามารถที่จะ ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าได้นะครับ โดยค้นหาใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องครับคลิปนี้จะกล่าวถึง พระพรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ และก็สำคัญมากด้วย ที่เราคริสเตียนไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ คือว่าตั้งแต่วันที่คุณตัดสินใจรับเชื่อพระเยซู พระเจ้าอีกพระภาคหนึ่งซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ได้เสด็จเข้ามาสถิตอยู่ในตัวคุณอย่างเงียบๆแล้วนะครับ คุณอาจจะไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่เกิดอาการทางร่างกายใดๆ แต่ว่าพระองค์ก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวผู้เชื่อทุกคนแล้วนะครับ คริสเตียนทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเขาแล้ว ดังที่ปรากฏในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 7 นะครับ เราจะบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายคือ การที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์พระผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้ว เราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน พี่น้องที่รักครับในพระคัมภีร์ข้อนี้พระเยซูเป็นผู้ที่จะจากพวกเราไป จากผู้เชื่อพระองค์นะครับไปอยู่ในสวรรค์ และก็เมื่อไปแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเรา พระองค์ก็จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาหาพวกเรานะครับ เพื่อที่จะสานต่อภารกิจของพระองค์ ในการช่วยพวกเราให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตามพระประสงค์และตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ และเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาหาพวกเราแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้แค่มาอยู่ใกล้ๆตัวพวกเรานะครับ แต่ว่าเข้ามาประทับอยู่ภายในตัวคุณและผมเลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชื่อในพระเยซู แม้ว่าจะบางคนจะเป็นผู้เชื่อใหม่ป้ายแดงก็ตามนะครับ พระองค์ก็เข้ามาอยู่ด้วย ดังที่ปรากฏในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 17 นั่นก็คือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะแลไม่เห็นพระองค์ และไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ในท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง พระคัมภีร์ข้อนี้ย้ำว่าพระองค์สถิตอยู่กับท่านไม่ใช่แค่สถิตอยู่เฉยๆ แต่ว่าประทับอยู่ในท่าน อยู่ภายในท่านเลยนะครับ พระเยซูยืนยันว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังประทับอยู่ภายในตัวคุณนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียน ตอนนี้ตัวคุณก็ไม่ได้มีแค่ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ตัวคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ด้วยนะครับ คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแล้วนะครับ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาอยู่ในตัวคุณแล้ว คุณไปไหนมาไหนทำอะไรตลอดทั้งยามตื่นหรือยามหลับ พระเจ้าก็ไปกับคุณด้วยเสมอนะครับ พระคัมภีร์ก็กล่าวว่าพระองค์ประทับอยู่ในตัวคุณไปตลอดชีวิตด้วยนะครับ เพราะมันเป็นการที่พระเยซูได้วางมัดจำพวกเราคริสเตียนไว้แล้วด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวพวกเรานะครับ จนกว่าจะถึงวันที่พระเยซูเสด็จมารับเรานะครับ ตามที่ปรากฏในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อ 13 ถึง 14 ดังนั้น เวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐ ก็อย่าลืมบอกผู้ที่เพิ่งรับเชื่อใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับว่าเขามีพระเจ้าเข้ามาประทับอยู่ในตัวเขาแล้ว นี่เป็นพระพรยิ่งใหญ่อีกข้อหนึ่งจากพระพรนานาประการนะครับ ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคริสเตียนเราเป็นวิหารที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ ปรากฏอยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 19 ดังนั้นถ้าคุณเป็นคริสเตียน ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมขณะนี้คุณก็แตกต่างจากชาวโลกที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณมีพระเจ้าผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างโลกสร้างจักรวาลกับพระบิดาได้เข้ามาอยู่ในตัวคุณแล้ว และถ้าคุณใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนม กับพระองค์ให้มาก คุณก็จะได้รับพระพรมากมายนานาประการที่มาทางพระองค์เลยนะครับ ผู้ซึ่งประทับอยู่ในตัวคุณ พี่น้องครับพระพรแรกของการมีพระเจ้าเข้ามาประทับอยู่ในตัวคุณก็คือ คุณจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการอัศจรรย์เหนือธรรมชาตินะครับทำไมล่ะครับ ก็พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ เป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือธรรมชาตินะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 26 ว่า พระเยซูมองดูเหล่าสาวกและกล่าวว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง เห็นไหมครับพี่น้อง มนุษย์เราก็เหลือกำลังที่จะทำได้ นั่นก็แปลว่า เมื่อคุณมีพระเจ้ามาอยู่ภายในตัวคุณ และถ้าคุณพัฒนาความสัมพันธ์อย่างสนิทสนมลึกซึ้งกับพระองค์ทุกวัน อะไรที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ที่คุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำได้สำเร็จ เพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำ ผ่านทางตัวคุณนั่นเองล่ะครับ ดังนั้น คุณจะไม่มีชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ธรรมชาติ กฎทางฟิสิกส์ กฎทางเคมีชีวะอะไรของโลกอีกต่อไปแล้วนะครับ คือคุณจะไม่ถูกจำกัดด้วย กำลังของมนุษย์ ของคุณแล้ว กำลังความสามารถสติปัญญาของคุณ คุณจะไม่ถูกจำกัดแล้วนะครับ เพราะว่า พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจ จะทำให้คุณเอาชนะกฎทางฟิสิกส์ ก็คือคุณจะเดินบนน้ำได้ คุณจะเสกน้ำให้เป็นไวน์องุ่นได้ ซึ่ง มันจะเอาชนะกฎทางเคมีนะครับ แล้วคุณก็จะรักษาคนป่วยที่หมอรักษาไม่หายได้ ซึ่งก็เป็นการเอาชนะกฎของทางชีวะนะครับ ดังนั้นคุณจะมีชัยชนะเหนือกฎของวิทยาศาสตร์ทุกอย่าง เพราะว่าคุณจะมีพลังของพระเจ้าที่เหนือธรรมชาติอยู่ในตัวคุณนะครับ คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนมีหลายสิ่งที่คุณต้องอธิษฐานทูลขอจากพระบิดา เช่น ขอบ้าน ขอรถ ของาน ขอเงิน ขอการอวยพรนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายสิ่งนะครับที่คุณสามารถที่จะอาศัยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์สั่งได้เลยนะครับ ในพระนามของพระเยซู เช่น คุณสั่งให้ฝนหยุดตกได้ คุณสั่งให้ผีออกจากคนที่ถูกผีสิงได้ แล้วคุณก็สั่งให้คนตายแล้วฟื้นได้ เป็นต้นนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระภาคหนึ่งของพระเจ้ามาอยู่ในตัวคุณแล้ว และ ฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระองค์ก็มาอยู่ในตัวคุณด้วย แต่พี่น้องที่รักครับ คุณจะได้รับพระพรที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ คุณจะใช้ความเชื่ออย่างเดียวเพื่อจะรับเอาพระพรนี้ ไม่ได้เหมือนกับรับพระพรจากการแลกเปลี่ยนที่กางเขนของพระเยซูนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่คุณจะต้องทำด้วยนะครับ คือถ้าคุณรับพระพร จากกางเขนของพระเยซู คุณไม่ต้องทำอะไร คุณรับอย่างเดียว แต่ว่า เมื่อคุณจะรับพระพรที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีบางสิ่งที่คุณจะต้องทำ นั่นก็คือคุณจะต้องยอมสละเวลาที่คุณเอาไป ดูหนังฟังเพลงเที่ยวเตะ เอาเวลาเหล่านั้นน่ะมาใช้ในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ เพื่อว่าคุณจะได้รับพระพรนี้ และพระพรนานาประการที่มาทางพระองค์นะครับ แต่ถ้าคุณยังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตัวตนเก่าของคุณ แล้วก็คุณก็ยังทำอะไรไปตามใจตัวเอง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่สนใจที่จะมาพูดคุยกับพระองค์ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับพระพรยิ่งใหญ่นี้เลยนะครับ แม้ว่าพระองค์จะอยู่ในตัวคุณแล้ว แต่พระองค์ก็จะอยู่เฉยๆกับคุณไปจนถึงวันที่คุณตายนั่นแหละครับ จนกว่าคุณจะเห็นความสำคัญของพระองค์ แล้วก็แสวงหาที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ไงล่ะครับ พี่น้องครับคุณต้องเริ่มจากการอุทิศเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกเช้าหรือก่อนนอน อ่านพระคัมภีร์แบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่อ่านพระคัมภีร์แบบพยายามที่จะเติมความรู้เข้าไปในสมอง แต่ว่าอ่านพระคัมภีร์แบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นก็คืออ่านไปอธิษฐานคุยกับพระองค์ไป เพื่อที่จะฝึกฟังเสียงของพระองค์ ฝึกสนทนาพูดคุยกับพระองค์ แล้วก็เมื่อคุณคุ้นกับเสียงของพระองค์แล้วในระหว่างวันเวลาที่คุณไปทำงาน หรืออยู่บ้านเลี้ยงลูก คุณก็จะต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอนะครับ คำว่าประกอบด้วยพระวิญญาณ ความหมายง่ายๆก็คือคุณจะต้องตระหนักรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ตลอดเวลา แล้วก็ฝึกที่จะชวนพระองค์คุยนะครับ เช่นอาจจะตั้งคำถามเรื่องนั้นเรื่องนี้กับพระองค์ แล้วก็ไวต่อการ ฟังเสียงพระองค์ แล้วก็ไวต่อการทรงนำของพระองค์นะครับ เมื่อคุณได้ยินเสียงการทรงนำแล้ว คุณก็ต้องยอมให้พระองค์ทำงานในคุณแล้วก็ผ่านคุณออกไปด้วยนะครับ ดังนั้นแม้คุณจะมีฤทธิ์อำนาจของพระองค์อยู่ในตัวคุณ เพราะว่าพระองค์สถิตอยู่ในคุณ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะคิดสั่งนั่นสั่งนี่ได้ตามกิเลสตัณหาของคุณนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องทำอะไรตามใจพระองค์นะครับ จึงจะเกิดผล และการตามใจพระองค์นี้มันก็จะกลับกลายเป็นผลดีต่อตัวคุณเอง แล้วก็ต่อคนอื่นๆไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ พี่น้องที่รักวิธีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากคลิปที่ผมแชร์ไว้แล้วในซีรีส์ที่เกี่ยวกับการสนทนาพูดคุยกับพระเจ้านะครับ ซึ่งผมก็ ทำไว้หลายคลิปนะครับ คุณสามารถค้นหาใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องครับยังมีพระพรนานาประการอีกมากสำหรับพระพรนานาประการข้อที่2ซึ่งมาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ คุณจะถูกพระองค์เปลี่ยนแปลงอุปนิสัย แล้วก็ทัศนคติ ให้คิดพูดทำเหมือนพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องพยายามที่จะดิ้นรนบังคับตัวเองแบบพวกคนเคร่งศาสนาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคุณมีพระเจ้าเข้ามาอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับ ดังที่เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่ 8 ข้อ 2 ว่า เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย พี่น้องครับ ตอนนี้คุณเป็นคนในพันธสัญญาใหม่แล้ว คุณไม่ต้องหันไปใช้วิธีแบบคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ คุณ เข้ามาอยู่ภายใต้กฎของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว คุณจึงไม่ได้ตกอยู่ในกฎบัญญัติแห่งบาปและความตายอีกต่อไปแล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น ในโลกเราก็มีกฎที่พระเจ้าสร้างก็คือกฎแรงดึงดูดของโลกนะครับ ที่ กฎนี้จะดึงดูดให้ทุกสิ่งตกลงบนพื้นโลกนะครับ ถ้าคุณโยนก้อนหินขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็จะถูกกฎแรงดึงดูดของโลกทำให้ตกลงมาบนพื้น แต่ถ้าคุณนั่งเครื่องบินที่บินด้วยความเร็วสูงนะครับ คุณจะอยู่ภายใต้กฎแอโรไดนามิกนะครับ ซึ่งพลังลมใต้ปีกของเครื่องบินจะพยุงให้เครื่องบินลอยบนฟ้าได้ กฎแอโรไดนามิกนี้จึงชนะกฎแรงดึงดูดของโลก แล้วก็ทำให้เครื่องบินไม่ตกลงมาไงล่ะครับ ดังนั้นเมื่อคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ในตัวคุณ คุณจึงขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปด้วยกฎใหม่ในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งก็คือกฎของพระวิญญาณนะครับ มันก็คล้ายๆกับคุณขึ้นไปนั่งบนเครื่องบิน แล้วคุณก็ไปอยู่ภายใต้กฎแอโรไดนามิกแล้วนะครับ และกฎของพระวิญญาณนี้ก็มีชัยชนะเหนือกฎเดิมในพันธสัญญาเดิม ซึ่ง คุณจึงไม่ตกอยู่ในอำนาจของกฎศาสนาหรือธรรมบัญญัติอีกต่อไป มันก็คล้ายกับคุณไม่ต้องตกอยู่ในอำนาจกฎแรงดึงดูดของโลกนั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ คุณจะได้รับพระพรข้อนี้ก็คือมีชัยชนะเหนือกฎบัญญัติได้จริงๆ คุณก็จะต้องเข้ามาอยู่ใต้กฎของพระวิญญาณจริงๆจังๆด้วยนะครับ คุณจะต้องทำบางสิ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่เชื่อเฉยๆ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรับพระพรนี้ พระพรนี้จะไม่ได้วิ่งมาหาคุณโดยอัตโนมัติ โดยแค่คุณใช้ความเชื่อนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องยอมเอาเวลาที่เคยดูหนังฟังเพลงเที่ยวเตะ มาให้กับการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ดังที่เปาโลได้กล่าวไว้ในโรมบทที่ 8 ข้อ 4 ว่า เพื่อความชอบธรรมของธรรมบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเราผู้ไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณ พี่น้องครับในประโยคสุดท้ายคือไม่ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณ มันหมายถึงว่า คุณจะมีชีวิตที่เป็นไปตามข้อกำหนดของธรรมบัญญัติได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อคุณดำเนินชีวิต ที่จะ ไม่เป็นไปตามเนื้อหนังที่เป็นวิสัยบาปเก่าๆของคุณ แต่คุณหันมาดำเนินชีวิตใหม่ คือตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แทน นะครับ คุณจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ให้สนิทสนมมากขึ้นทุกๆวันนะครับ ฝึกเฝ้าเดี่ยวสนทนาพูดคุยกับพระองค์ ฝึกที่จะฟังเสียงของพระองค์ เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ คุณจึงจะได้มาอยู่ในกฎของพระวิญญาณแทนกฎของบัญญัตินะครับ พี่น้องครับคุณสามารถที่จะค้นดูคลิปตัวอย่างที่ผม พูดคุยกับพระเจ้าได้ในเพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมทำไว้ 7 คลิปนะครับเป็นตัวอย่าง ซึ่งผมเองก็ใช่ว่าจะสนิทสนมกับพระองค์ได้ทุกวัน เพราะว่าบางวันผมก็มีกิจกรรมเยอะจนหลงลืมพระองค์ไป แต่ว่าทุกครั้งที่ผมนึกได้ ผมก็จะรีบกลับมาอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์เลยนะครับ พี่น้องครับผลลัพธ์ที่จะเห็นได้ชัดจากการ อยู่ใต้กฎของพระวิญญาณด้วยการติดสนิทกับพระองค์ทุกๆวันนั่นก็คืออะไรครับ นั่นมันจะมีข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดก็คือ คุณก็จะถูกพระองค์ค่อยๆเปลี่ยนอุปนิสัยไปนะครับ คือ คุณจะมีนิสัยใหม่เหมือนกับพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆทีละน้อย ซึ่งเปาโลเรียกว่าผลของพระวิญญาณนะครับ จะมีนิสัยใหม่ 9 อย่างเกิดขึ้นกับคุณ ดังที่ปรากฏในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 นะครับ ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความยินดี ความสันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน พี่น้องครับ ในพระพรข้อ 2 ของการติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ คุณจะเกิดนิสัยใหม่นะครับ โดยที่คุณไม่ได้ทำเอง แต่ว่ามันเกิดจากการที่คุณติดสนิทกับพระวิญญาณนะครับ นิสัยใหม่ก็คือ นิสัยแรกนั้นคือคุณจะเห็นแก่ตัวน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่คุณจะรักคนอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าผลนี้ คือผลของความรักนี้โตมากขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่เพิ่มขึ้นในการเข้าสนิท กับพระวิญญาณมากขึ้น คุณก็จะ ถูกเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่สามารถที่จะรักคนที่ไม่น่ารัก หรือคนที่เคยทำคุณเจ็บช้ำได้ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็น มีสามีภรรยาเป็นแต่งงานกัน ถ้าคุณมีผลของความรักนี้โตมากนะครับ มันก็จะทำให้คุณรักกันและกันด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า คุณก็จะไม่เรียกร้องอะไรจากอีกฝ่ายหนึ่ง แต่คุณก็จะมีแต่พยายามที่จะปฏิบัติให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขนะครับ มันเป็นผลที่เกิดจากรักแท้ที่มีต่อกัน พร้อมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขนะครับ แล้วคุณก็จะมีความสุขไปด้วย นี่คือผลของความรักดีๆ ที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตคุณ ถ้าคุณติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ หรือถ้าคุณเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจ คุณก็จะรักลูกค้ารักลูกน้อง แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าลูกน้องได้รับสิ่งดีๆ จากธุรกิจของคุณนะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างจริงใจด้วย แล้วคุณก็จะมีความสุขมากเมื่อเห็นลูกค้าของคุณมีความสุข เมื่อเห็นลูกน้องของคุณมีความสุขนะครับ หรือถ้าคุณมีลูกนะครับ คุณก็จะแสดงความรักของพระเจ้านี้ให้แก่ลูกของคุณได้ อย่างเป็นธรรมชาติไม่เรียกร้องอะไรจากลูกเลยนะครับ แล้ว คุณก็จะสัมผัสถึงความรักนี้ ที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วคุณก็ มีความรักนี้ท่วมท้นออกไปถึงลูกของคุณ ลูกของคุณก็สัมผัสถึงความรักของพระเจ้านี้จากคุณ แล้วเขาก็จะ กลายเป็นคนใหม่เลยนะครับ จริงๆเลยนะครับ เขาจะกลายเป็นคนที่หายดื้อไปเลยนะครับ ถ้าเขาเจอกับความรักที่เป็นรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าจากคุณนะครับ ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆนะครับ ไม่ใช่ความรักของมนุษย์ที่คุณพยายามที่จะปั้นแต่งขึ้นเองนะครับ พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณ ออกไปรับใช้พระเจ้าด้วยการไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนบาปหนาชั่วช้า คุณก็จะทำได้เพราะคุณจะรักเขาด้วยความรักของพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณจริงๆนะครับ พี่น้องครับเห็นไหมครับ พระพรนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ถ้าคุณยอมสละเวลา ที่หาความสุขปนเปื้อนเนื้อหนังของคุณ ทิ้งไปบ้าง แล้วก็เอาเวลามาเข้าสนิทกับพระวิญญาณมากๆ คุณก็จะได้รับประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะว่าพระองค์จะเข้ามาเปลี่ยนอุปนิสัยของคุณทีละเล็กทีละน้อยทุกๆวัน คือคุณจะไม่ได้ถูกเปลี่ยนภายในวันเดียวในวันที่คุณคุยกับพระองค์นะครับ แต่ว่า เมื่อคุณใช้เวลากับพระองค์ไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ คุณก็จะเกิดนิสัยดีๆมากขึ้นตามมาอีกครบ9นิสัยด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณ9อย่าง ผมจะแยกไปจัดทำคลิปอีกซีรีส์หนึ่งที่เกี่ยวกับนิสัยใหม่9นิสัยนี้ ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณยังไง แล้วคุณจะต้องร่วมมือกับพระองค์ยังไง แล้วก็ถ้านิสัยของคุณถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปแล้ว มันจะส่งผลดีต่อชีวิตคุณทุกด้านเลยนะครับ เช่น คุณจะมีนิสัยในการเอาใจใส่ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของคุณมากขึ้น มันก็จะทำให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่า ร่างกายของคุณเป็นวิหารที่บริสุทธิ์ของพระองค์ไงล่ะครับ แล้วก็คุณก็จะมีนิสัยใหม่ในการทำมาหากิน หาเงินแล้วก็ใช้เงินนะครับ ซึ่งนิสัยใหม่นี้มันก็จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วคุณก็จะมีนิสัยใหม่ในการทำงาน คือไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร คุณก็จะมีความสุขในการทำงานมากขึ้น แล้วก็คุณก็จะมีนิสัยใหม่ในการคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูง และมันก็จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คุณจะมีนิสัยใหม่ในการที่จะมีวินัยในตัวเอง รู้จักบังคับตัว ไม่เหลวไหลไร้สาระ แล้วมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตสมรส มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกที่น่ารักไม่ดื้อ ธุรกิจการงานก้าวหน้า นี่แหละครับ ผลจากการได้ถูกพระเจ้าเปลี่ยนนิสัยใหม่ พระพรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตามองไม่เห็น มันก็จะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นพระพรฝ่ายกายภาพที่ตามองเห็นได้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามดิ้นรนเปลี่ยนนิสัยตัวเองเลยนะครับ แค่เอาเวลามาสร้างความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณทุกๆวัน พี่น้องครับ ผมรับรองเลยว่าผ่านไปสักปี2ปี เพื่อนคุณจะแปลกใจว่าทำไมคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคน นั่นก็เพราะผลจากการติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองล่ะครับ แต่ถ้าคุณไม่ติดสนิทกับพระองค์จะผ่านไป10ปี20ปี คุณก็ยังคงมีนิสัยเดิมๆนั่นแหละครับ แล้วก็พระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการที่ตามองไม่เห็นมันก็ไม่ออกมาเป็นพระพรที่ตามองเห็นเลยนะครับ พี่น้องครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือพระพรนานาประการที่กางเขนของพระเยซูคริสต์นะครับ ที่เป็นการแลกเปลี่ยนที่พระเยซูยอมสละ ชีวิตของพระองค์อย่างทุกข์ทรมานบนกางเขนเพื่อให้คุณได้รับพระพรมากมายนั้น เป็นพระคุณที่พระเจ้าให้คุณเปล่าๆนะครับ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์ ที่เปลี่ยน ตัวตนที่เป็นคนบาปของคุณให้เป็นคนชอบธรรม ให้เป็นลูกพระเจ้านะครับ นั่นคือ คุณรับได้ด้วยความเชื่อ ล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าพระพรสำหรับคริสเตียน ใน step ที่2ซึ่งเป็นพระพรนานาประการที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น คุณจะใช้ความเชื่อเพื่อรับเอาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คือคุณก็จะต้องทำบางอย่างด้วย คุณจะต้องยอมที่จะสละเวลาแสวงหาพระองค์ คือเลิกที่จะเอาเวลาไปปรนเปรอเนื้อหนังตัวเองนะครับ เคยเล่นไลน์เล่นเฟซ ก่อนนอนหรือตอนเช้า สักชั่วโมง2ชั่วโมง คุณก็เอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝึกที่จะพูดคุยกับพระองค์นะครับ คุณจึงจะได้รับพระพรที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พี่น้องที่รักเท่าที่ผมได้พยายามเข้าสนิทกับพระองค์มาแล้ว ผมพบว่ามันดีกว่าพยายามบังคับตัวเองให้ทำตามธรรมบัญญัติมากมายเลยนะครับ คือถ้าคุณพยายามที่จะบังคับตัวเองให้ทำตามธรรมบัญญัติตามกฎศาสนา โดยที่คุณปราศจากความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าคุณไม่ได้ติดสนิทกับพระองค์ คุณก็จะต้องแบกภาระหนักของการทำตามกฎให้ได้ทุก อย่างด้วยตัวคุณเองเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณหันมาจดจ่อเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แทน มันจะง่ายแล้วก็สบายกว่ากันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าพระองค์ก็จะค่อยๆช่วยให้คุณได้มีคุณสมบัติที่เป็นไปตามธรรมบัญญัติได้อย่างสบายๆไม่ฝืนเลยนะครับ คุณจะรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ คุณจะรักเพื่อนบ้านได้เหมือนรักตัวเอง ไม่ได้เกิดจากการพยายามทำด้วยเนื้อหนังของคุณ แต่ว่ามันเกิดจากอุปนิสัยใหม่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาเปลี่ยนคุณนะครับ ยิ่งคุณเข้าสนิทกับพระองค์มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งคิดพูดทำเหมือนพระเยซูมากขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ พี่น้องครับ แต่ว่า คุณจะไม่ได้กลายเป็นคนที่เอาแต่พูดภาษาฝ่ายวิญญาณจ๋านะครับ คือว่าไม่ใช่ว่าไปสนทนากับใคร ก็เอาแต่พูดเรื่องพระเจ้าพระเยซู คือคุณอย่าไปคิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับคุณแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉลาดรอบรู้ทุกสิ่งเลยนะครับ พระองค์รอบรู้ มนุษย์ทุกคนนะครับ พระองค์จะทำให้คุณมีความฉลาดทั้ง IQ และก็ EQ นะครับ IQ คือความฉลาดทางสมองนะครับ หมายถึงการที่คุณมีความรู้ในสมองแล้วคุณสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ แล้วก็ EQ หมายถึงความฉลาดทางอารมณ์นะครับ หมายถึงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้คุณไวต่ออารมณ์ความรู้สึกคนอื่นมากนะครับ แล้วก็พระองค์ก็จะทำให้คุณรู้กาลเทศะด้วยนะครับ พระองค์จะทำให้คุณรู้ว่าควรจะพูดอะไร ไม่ควรจะพูดอะไร ควรจะปฏิบัติตัว ควรจะเข้าสังคมแล้วก็วางตัวยังไง พระองค์จะทำให้คุณ รู้จักปรับตัวเองเข้ากับคนอื่นได้อย่างง่ายๆ สบายๆ เป็นธรรมชาตินะครับ คือไม่ว่าคุณจะไปคุยกับลูกค้า คุยกับลูกน้อง หรือคุยกับลูกๆ หรือว่าคุณไปประกาศคุยกับคนไม่เชื่อพระเจ้า พระองค์ก็จะช่วยให้คุณอย่างรู้ว่าจะพูดภาษาเดียวกับเขาได้ยังไง จะปรับตัวให้กับเขาได้ยังไง ให้เข้ากับเขานะครับ เพื่อเขาจะได้ ยอมรับคุณแล้วก็ไม่ต่อต้านคุณ แล้วก็เขาก็จะไม่คิดว่าคุณบ้าพระเจ้าบ้าพระเยซูจ๋านะครับ แต่ว่าเขาก็จะรู้สึกรักชอบพอคุณเลยนะครับ เพราะว่าเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ ทำงานในคุณนะครับ เพราะคุณจะสัมผัสถึง ความรักของพระเจ้าตลอดเวลาในตัวคุณจนท่วมท้นและก็หลั่งไหลออกไปถึงคนอื่น คนที่เข้ามาคุยกับคุณมาเกี่ยวข้องกับคุณ เขาก็จะสัมผัสได้ถึงพระเจ้าในตัวคุณ พระเจ้าที่อ่อนโยนสุภาพ พระเจ้าที่ไม่ควบคุมบังคับใคร ไม่กดดันใคร ไม่ตื้อใครนะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ความปรารถนาดี มันจะหลั่งไหลออกไปจาก การกระทำและคำพูดของคุณเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ พี่น้องครับดีไหมครับ ถ้าดีก็ ผมก็ขอหนุนใจให้ สละเวลาความสุขส่วนตัวที่เคยทำเป็นนิสัยหันมาสร้างนิสัยใหม่ก็คือมาใช้เวลาเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กันนะครับ พี่น้องที่รักครับยังมีพระพรนานาประการที่มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกมากมายหลายข้อเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมแบ่งปันให้2ข้อ ในคลิปต่อไปผมจะทยอยนำมาแบ่งปัน เรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณอยากจะรับ พระพรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครบทุกข้อ ก็กดกระดิ่งกดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้นะครับ และถ้าคุณได้รับประโยชน์ได้รับพระพรจากการฟังคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปยังเพื่อนๆญาติพี่น้องในไลน์ในเฟซด้วยนะครับ เราก็จะได้ช่วยกันนำคริสเตียนทั่วประเทศมาสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มารับการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากพระองค์ ให้ได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูนะครับ แล้วเราก็จะได้มีชีวิตที่เป็นท่อพระพรไปสู่คนรอบข้างมากมายตามพระประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ